หากว่าคุณกำลังมองหาแผนที่มีเกมรับที่ดี อย่างนี้ฮะ นี่ไง ตัดบอลอย่างนี้ แล้วก็เป็นแผนที่สวนกลับเร็วมาก นี่ไง โอ้โห เร็วจริงๆนะท่านผู้ชม โดนยิงกันดีเร็วอ่ะเนี่ย เฮ้อ เอาใหม่ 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 พ่อบ้านเกมเมอร์ต้องเอาใหม่ฮะ นี่ฮะ ดูฉากนี้ครับ นี่ไง โอ้โห อิบรา เป็นไง เป็นไง ฉากฟลุกๆอย่างเงี้ยนี่ โอ้โห ชอบ <laughs> ยิงส่วนใหญ่ยิงได้เฉพาะลูกฟลุกอะ อิบราเนี่ย <laughs> กับลูกแบบลูกมหัศจรรย์น่ะ แล้วไอ้ที่ขาดไม่ได้เลยครับ นี่ครับ ลูกเปิดมุมของพ่อบ้านเกมเมอร์ฮะ โอ้โห สุดยอดฮะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปใหม่แล้วกัน เพราะว่าคลิปเก่าเนี่ยคนดูเยอะแล้ว แล้วตอนนี้ก็ไม่ค่อยเปิดดูกันแล้วด้วย <laughs> เอามาดูลูกนี้ กาก้าครับ โอ้โห ล็อกซ้ายล็อกขวา แล้วพี่แกก็เปิดอย่างนี้ กินข้าวมาหรือเปล่าเนี่ย กาก้า โอ้ เอาใหม่ เอาใหม่ มาเปลี่ยนเป็นโอบามายองฮะ แล้วก็โยนไปครับ อย่างงามครับ เปิดโหม่งโกงสุดๆฮะ นี่ครับ ตัวเปิดมันต้องอย่างนี้ อย่างโอบามายองเนี่ย อ้อ เป็นไง เป็นไง มาเข้าสู่โหมดโหดกันดีกว่า มันโหดตรงไหนเนี่ย เริ่มเกมใหม่มาก็โดนยิงแล้วเนี่ย <laughs> เออ นั่นแหละฮะ มันก็มีมั่งแหละ ใครไม่โดนยิงมั่งล่ะโธ่ เอาใหม่ เอาใหม่ นี่ฮะ ดู ดูฉากนี้ อิบราจ่ายต่อไปให้ตอตตี้ครับ ตอตตี้มาที่คริสเตียโนโรนัลโดครับ แล้วก็โยนยาวๆมาให้อิบราพักอกลงแล้วยิงฮะ โอ้โห สุดยอด สุดยอด เป็นไงล่ะ เทพเจ้าอิบราบวกห้าฮะ อิบรา ปีสิบหกบวกห้าครับผม เน้นจริงๆเลยเปิดได้ เปิดการได้ <laughs> อ่ะ ลูกต่อไปฮะ โอบามายองครับ โอบามายอง เปิดด้วยซ้ายครับ แล้วโทนี่ก็กระโดดโขกเข้าไปฮะ มันเป็นพลังของ power header ที่แท้จริงครับผม บอลย้อยมาแบบเบาๆอ่ะ พอกระทบหัวเสร็จปุ๊บ โอ้โห พุ่งซะ อย่างเงี้ย มัน มันเป็น power header ท่านผู้ชม มา มาดูลูกนี้ครับ โรนัลโดครับ ฝากให้อิบราครับ อิบราก็เลยโยนไปให้ฮะ โรนัลโดก้มหน้าก้มตาวิ่งต่อไปครับ จังหวะนี้เปิดติดอีกแล้วครับผม เอามาให้ดูทำไมวะเนี่ย <laughs> อ่ะ ลูกนี้รุยคอสตาครับ เปิดเข้ามาแล้วก็เรียบร้อยครับ อิบราเป็นตัวโคกฮะ ลูกเตะมุมเนี่ยพ่อบ้านจะขาดไม่ได้เลยจริงๆ เพราะว่า ผมทำเกมริมเส้น อ่า พอทำเกมริมเส้น ลูกเตะมุมอย่างเงี้ยมันจะได้บ่อยมากท่านผู้ชม อ่ามาดูลูกนี้ บอลอยู่ที่อิบราครับ อิบราจ่ายไปที่โทนี่ครับ โทนี่ก็ฝากมาที่อิบราต่อ นั่นแหละ อิบราล้มลงนะ โรนัลโดได้บอลก็นั่นแหละครับ ยิงไปที่เสาไกลครับ แพทนี้นี่ ถ้าโลกอย่างเงี้ยให้ยิงไปที่เสาไกลนะ โอกาสเข้าแบบสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะท่านผู้ชม เอ่อ ไม่จำเป็นต้อง ถ้าหลุดอย่างนี้วิ่งไปเปิดโหม่งก็บ้าแล้วนะ ผมจะบอกให้ นี่ฮะลูกนี้ เปิดมุมอีกแล้วครับอีเดนเชโก้ไม่ใช่อีเดนดิเขาชื่อเอดินเชโก้เออ มามาดูลูกต่อไปนี้นี่ครับลาลาสตัดบอลได้ที่เกือบกลางสนามครับไปที่เจอราร์ดครับโอ้โหแล้วแทงยาวมาให้โรนัลโดฮะ โรนัลโดวิ่งมาล็อกหนึ่งทีสองทีครับแล้วก็โยนไป เอดินเชโก้อีกแล้วฮะโหยืนโล่งๆอย่างนี้ แต่เชโก้เนี่ยผมบอกเลยว่า ผมซื้อมาใช้ได้ประมาณสี่เกม ขายฮะ ผมรู้สึกไม่ประทับใจอย่างแรง <laughs> เพราะอะไรท่านผู้ชมรู้ไหมเพราะว่า เวลาเปิดให้โหม่งเพราะมันโหม่งมันโล่งๆแล้วมันโหม่งไม่ได้อะเออผมก็เลยหงุดหงิดนะหัวร้อนขายไปเลย เออ นี่ฮะเชโก้อีกแล้วครับทั้งๆที่นี่ฮะถ้าผู้ชมเห็นอาจจะฟอร์มดีนะแต่ว่า ผมเล่นแล้วมันไม่ work จริงแหละ เหมือนเอ่ออารมณ์ประมาณแบบ ท่านผู้ชมเคย ที่ติดตามผมมานานนะจะเคยเห็นเวลาผมใช้เอ่อ ใครวะไอ้หมอนั่นชื่ออะไรวะ โคลเซ่อ่ะโคลเซ่นั่นแหละครับมันใช้ไม่เข้ามือผมก็ขายไปอย่างนั้นแหละ อ่ะลูกนี้บอลอยู่ที่โทนี่ครับฝากโรนัลโดแล้วก็ตักข้ามมาให้เดรอสซี่ฮะ เดรอสซี่ยิงเสาไกลครับผมเรียบร้อยครับผมตุงตาข่ายนะฮะ แพทนี้จริงๆครับยังไงต้องยิงเสาไกลฮะนี่โอ้โหสุดยอดครับ มาลูกต่อไป อ่ารุยคอสตาครับแทงยาวๆมาให้ที่หลุยส์ฟิโก้ฮะ แล้วก็เนี่ยครับเทพแห่งการเปิดในทีมผมนะ สุดยอดฮะ โยนมาอย่างนี้แล้วก็โทนี่โคเข้าไปครับเรียบร้อยครับเปิดโมงโก้งสุดๆฮะ <laughs> เออนะ ไม่รู้ดิมันเป็นมันเป็นประโยคคลาสสิกอ่ะคือ channel ไหนจะมาลอบผมไปไม่ได้นะไอเปิดโมงโกงสุดๆอ่าดูนี่ดูนี่ อ่าโรนัลโดฮะแทงให้ลอดรูป แล้วก็โยนมาอย่างนี้ เชโก้ฮะอันนี้เป็นอดีตเชโก้ที่ผมเคยมีนะ <laughs> เออฉากอย่างนี้มันก็มันก็ได้อะ แต่ไอฉากที่มันไม่ได้อะมันเยอะ <laughs> นะ มาฮะมาดูลูกนี้มาดูลูกนี้นี่ครับเป็นการสวนกลับก็ผมบอกเลยว่า อ่ายิงดูก่อนโอ้โหยิงไม่เข้าครับแล้วก็เชโก้ครับซ้ำไป ผมจะบอกว่า แผนนี้แล้วก็แท็กติกอันนี้เนี่ย มันเหมาะสำหรับการเล่นสวนกลับมากๆครับเหมาะสุดๆจริงๆครับ แล้วเกมคุณก็จะไปตันในเกมที่มันเป็นแบบ เขาเคาะบอลไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย <laughs> อันนั้นเนี่ยตันจริงๆฮะ โอเคมาดูลูกนี้กาก้าครับใส่ด้วยเท้าซ้ายนะครับผมเท้าไม่ถนัดก็ยังเข้าฮะยิงเสาไกลครับผม สุดๆจริงๆอ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูแผนกัน โอเค ก่อนอื่นเลย สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาแจกแผนนะฮะ เป็นแผน ห้าหนึ่งหนึ่งสาม ที่ผมใช้อยู่ แล้วผมรู้สึกว่ามัน มันโอเค มันโหม่งดี มันโหม่งดีกว่าแผนที่แจกไปเมื่อครั้งที่แล้วอีกนะ เออ เพราะว่า เออ ผมจะบอกว่าตัวโหม่งเนี่ยมันมีพื้นที่วิ่ง พอมันมีพื้นที่วิ่งแล้วเนี่ย การโหม่งมันจะเป็นลูกโหม่งที่รุนแรงมาก โทนี่จะโหม่งได้แรงจริงๆครับ ตามที่คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อไฮไลท์เมื่อตะกี้นั่นแหละ คือ เออ มันโหม่งดีอะ บอกได้คำเดียวเลยมันโหม่งดี <laughs> แต่แผนนี้มีปัญหาอยู่หน่อยนึง คือมันต่อบอลขึ้นไปให้ปีกยาก ไปยากจริงนะ เพราะว่าเหมือนจะโดนดักเยอะมากเลย เหมือนบอกไม่ถูกแฮะ คือถ้า ถ้าเกิดคุณไปเจอทีมที่เขาใช้แบ็กซ้ายแบบอย่างอาราบาอย่างใครวะ มาลดินี่ อาราบา มาลดินี่ อะไรพวกนี้เนี่ย ไอที่เข้าบอลแบบดีๆอ่ะ โอ้โห ไปยากมากฮะ จริงๆครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีตัวเปิดตั้ง สามสี่ ตัว นั่นแหละ ก็ยังไปยากอยู่ดี แต่ว่า เอ่อ ผม ผมมีความคิดว่าจะลองอย่างนี้ แต่ผมยังไม่เคยสักทีนะ ผม ผมมีความคิดว่าจะปรับ อาร์ ดับเบิลยู บี เนี่ย ให้เลื่อนขึ้นมาเป็น อาร์ เอ็ม อย่างนี้ แต่ก็ยังไม่ ยังไม่ได้ลอง ก็ใช้อย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน ประมาณนี้ฮะ วิธีการเล่นก็คือ ต่อบอลฝั่งขวานี่แหละ ฝั่งขวานี่แหละ ไอ้สี่ตัวนี้มันเปิดได้ทั้งหมดแหละ ยกเว้นอิบรานะครับ อิบรานี่เปิดไม่ได้เรื่องครับ ยกเว้นว่ามียกเว้นอีกแล้ว ยกเว้นของยกเว้นนะ ยกเว้นว่าคุณจะลากอิบราเข้ามาแบบในในกรอบเขตโทษเลยแล้วเปิดอันนั้นเปิดได้ฮะ อย่างนั้นใครก็เปิดได้ แต่ว่าถ้าเกิดอยู่นอกกรอบแล้วเนี่ย ตัวเปิดควรจะเป็นตัวที่มี pass middle master pass middle master ถ้าจะให้ดีก็น่าจะเป็นนิสัยก็ควรจะมีแบบ long pass เอ่อ early cross หรือว่า ball passer อันนั้นมันจะช่วยเสริมในการเปิดบอล นี่ฮะ นิสัยที่มีก็เนี่ยควรจะมี ball passer อันนึง แล้วก็เนี่ย pass middle master ควรจะมีหลักๆเลยเนี่ย ควรจะมี pass middle master ครับ อันนี้ควรจะมี ควรจะมีนะ เออ พูดซ้ำหลายรอบแล้ว อย่างโดเนี่ย โดก็มี โดก็จะเป็น pass middle master อย่างเดียว นี่ฮะ ก็จะไม่มีพวก เอ่อ ball passer ไม่มีอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าก็โอเคอ่ะ มันก็เอามาใช้ได้ เพราะว่าส่วนตัวผมชอบโรนัลโดไง ผมก็เลย <laughs> ผมก็เลยต้องเอามันมาใช้ อ่า แล้วก็อีกตัวหนึ่ง นี่ฮะ ที่ผมใช้หลักๆเลยเนี่ย มีหลุยส์ฟิโก้เนี่ย ปีนี้มี ball passer นะครับ World Legend จะไม่มี อืม World Legend จะไม่มี ball passer แล้วก็กาก้า กาก้าก็มี ball passer เหมือนกัน นี่เห็นไหม ผมจะเลือกใช้ปีกพวกเนี้ยที่มี ball passer ทั้งนั้นเลย ตอตตี้ผมไม่แน่ใจว่ามีไหม น่าจะมีนะ เนี่ยฮะ ตอตตี้ก็มี แล้ว เอ่อ ball passer ทุกตัวเนี่ย เขาจะมี pass middle master อยู่แล้ว ก็ง่ายเลย อืม เมยัง เมยังไม่มีฮะ แต่เมยังจะเป็นแบบ pass middle master อืม โอเค จบเรื่องปีกแล้ว อ่ะ แกเรตเบลอีกตัวหนึ่ง แกเรตเบลนี่มี Early Cross นะ เห็นไหม นี่ แกเรตเบลมี Early Cross เอ่อ วิธีการเปิดก็คือ ตัวไหนว่างก็เอาตัวนั้นแหละเปิด <laughs> ส่วนใหญ่ไอ้สามตัวนี้จะได้เปิด แล้วก็ไอ้ตำแหน่งนี้มันจะวิ่งคู่ไปกับโทนี่ครับ วิ่งคู่ไปกับกองหน้า แต่ว่ามันจะไม่ค่อยแย่งโหม่งเท่าไหร่ มันจะไปเน้นแบบเก็บบอลมากกว่า เออ ประมาณนั้น แล้วก็กองหน้าเนี่ย ตอนนี้ผมมีกองหน้าที่ใช้งานดีอยู่ตัวเดียว คือโทนี่นี่แหละ ลูก้าโทนี่บวกสาม ผมว่าจะซื้อบวกห้าแล้วแหละ แล้วก็ เพราะว่าตอนนี้ผมเก็บตังค์นี่ประมาณ เจ็ดร้อย เอ็ม ก็จะไปเน้นโทนี่ หรือไม่ก็จะไปซื้ออีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งผมเล็งเล็งๆไว้ว่าน่าจะเป็นร็อกบาร์ ศูนย์หก ยู แต่ว่าข้อเสียของไอ้ร็อกบาร์ก็คือ มันเป็น driver มันเป็นจอมพุ่ง เล่นยาก โหม่งยาก โหม่งยากนิดหน่อย นะ โอเค ทีนี้ก็มาในส่วนของ ซี ดี เอ็ม แผนนี้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้ ซี ดี เอ็ม ที่มีความเร็วนิดหน่อย เพราะว่า เอ่อ ช่วงกลางสนามเนี่ยมันว่างเกินไป มันโล่งไปนะครับ ก็ถ้าเกิดได้ ซี ดี เอ็ม ที่มีความไวหน่อย สปีดต้นดีหน่อยอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะ work ขึ้นมาเยอะเลยแหละ เน้นที่แบบแย่งบอลดีๆ ไม่ต้อง ไม่ต้องเน้นลูกกลางอากาศก็ได้ แต่ว่าเน้นที่แบบแย่งบอลดีๆ เป็น perfect defender เป็น defender master อย่างเงี้ย เออ ก็มันก็จะโอเค ผมใช้ไครโชเวียก ผมใช้มานานมากแล้วอะ แล้วไครโชเวียกเนี่ยแย่งบอลดีมากท่านผู้ชม แต่ว่าช้าสุดๆ <laughs> ช้าแบบช้าจริงๆอะ เนี่ย เดี๋ยวผมให้ดู สปีดต้นนี่เลเวล ยี่สิบ นะครับ สปีดต้น เก้าสิบสี่ ความเร็ว เก้าสิบสาม แล้วไอ้ เก้าสิบสี่ ที่เห็นเนี่ย คือผมเสริมพลังไปนะ ผมเสริมพลังไปให้เขาอีกเก้าหนึ่ง เขาถึงมาเป็น เก้าสิบสี่ ได้ เก้าแต้มอ่ะ <laughs> นั่นแหละฮะ ก็ผมจะไปหา ซี ดี เอ็ม อีกสักตัวหนึ่งเหมือนกัน หลักๆก็เล็งวีดาวไว้ แต่ก็เดี๋ยวไปหา ไอ ดี มาลองดูก่อนว่าวีดาวมันโอเคไหม แต่หลายคนก็บอกว่าโอเคแหละวีดาวโอเค <laughs> อ่ะทีนี้มาพูดถึงกองหลัง กองหลังไอ้สี่ตัวห้าตัวเนี่ยให้ยืนอย่างนี้ครับ ที่ตั้งเป็น อาร์ ดับเบิลยู บี ก็เพราะว่า เวลาผมสังเกตนะเวลา เวลาที่ไอ้สามตัวนี้มันหลุดดีๆแล้วเนี่ยไอ้นี่มันก็จะไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่หรอก แต่เวลาที่แบบเกมไหนมันตันๆหน่อย อาร์ ดับเบิลยู บี จะวิ่งขึ้นไปช่วย จังหวะที่มันไปไม่ได้นะไอ้สามตัวนี้ไปไม่ได้ก็ อาร์ ดับเบิลยู บี จะวิ่งไปช่วยช่วยเปิดอะไรอย่างนี้ ช่วยประคอง นั่นแหละครับอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของกองหลังสี่ตัวไอ้ตรงนี้ คือแล้วแต่สะดวกเลยครับแล้วแต่ว่าจะใช้ใครก็ได้แต่ว่าผมอยากให้เน้นว่าแบ็กซ้ายเนี่ยควรจะวิ่งไวสักหน่อย ผมใช้รามอสก็มันก็พอโอเคอะรามอสก็จะเป็นเนี่ยครับ Defender Master Defending Master อืม เป็น Solid Player แล้วก็มี Power Header ด้วยเพราะว่าตำแหน่งหลักๆเขาก็จะเป็น ซี บี นะเขามีอยู่แล้วแหละแล้วเขาสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามหนักแปดสิบเอ็ด ใช้ดีครับรามอสปีนี้ผมว่าใช้โอเคมาก ก็ส่วนผู้รักษาประตูหลายคลิปเลยผมจะบอกว่าใครก็ได้ที่มันที่มัน stat ดีๆหน่อยใครก็ได้ มันก็อย่างนั้นจริงๆครับตอนนี้เนี่ยผู้รักษาประตูผมไม่พอนะเพราะว่าแปลกไอ้สามตัวที่ผมเลือกมาเนี่ยเดียโก้อัลเวสบุฟฟอนแล้วก็นอยเออร์นอยเออร์ผมตีแหกไป ไอ้สามตัวเนี้ยลูกศรมันเหมือนกันเหมือนกันบ่อยมากอ่ะจริงๆถึงเวลามันจะไม่ฟิตมันก็ไม่ฟิตพร้อมกันนั่นแหละผมก็เลยเดี๋ยวผมจะขายนอยเออร์ทิ้งแล้วก็ไปซื้ออีกสักตัวหนึ่งที่แบบว่าหวังว่าตัวหนึ่งฟิตตัวหนึ่งจะไม่ฟิตตัวหนึ่งไม่ฟิตตัวหนึ่งฟิตอะไรอย่างนี้อืมก็มีคนถามผมว่าโกใช้ตัวไหนดีพี่ตอนนี้ถ้าให้ผมแนะนำก็แนะนำบุฟฟอนนี่แหละครับศูนย์แปดแดงนี่แหละหรือว่าปีไหนก็ปีที่มัน stat ดีๆหน่อยบุฟฟอนมันใช้ดีอ่ะผมว่ามันใช้ดีนะอีกตัวหนึ่งที่ผมเห็นเลยก็คือฟันเดอร์ซาครับฟันเดอร์ซายิงลำบากมากฟันเดอร์ซาที่ดีดีสุดเลยก็เป็นเบอร์ลีเจนนั่นแหละแต่ว่า ก็ไม่ผมไม่มีเงินจะซื้อฟอนเดอร์ซา Legend ขนาดนั้น ก็ไปหาที่มันกะว่าจะไปหาปีที่ stat ดีๆหน่อย เออ แล้วก็นิสัยของผู้รักษาประตูที่ควรจะมีนะ ควรจะมีสำหรับผมนะ ผมจะเลือกใช้แบบ จี เค หนึ่งหนึ่ง เนี่ย ก็ไว้ป้องกันแบบหลุดเดี่ยว แต่ว่าลูกหลุดเดี่ยวอ่ะ มันก็กันไม่ค่อยได้หรอกครับ แต่ว่ามีไว้ก็อุ่นใจอ่ะ ถูกไหม <laughs> จี เค หนึ่งหนึ่ง เนี่ยมีไว้ก็อุ่นใจจริงๆ แล้วก็ เอ่อ อีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งที่ชอบเลยก็เป็น จี เค Puncher จี เค Puncher ก็คือแบบออกไปตัดบอลได้ดี อย่างไอ้ นอยเออร์นี่น่าจะมีนะ นอยเออร์ไม่มีแฮะ จี เค Puncher ที่มันเป็นนิสัยชกบอลอ่ะ อืม อันนั้นก็ควรจะมีครับ ควรจะมี เอ่อ ที่เจอเป็นใครวะ จูริโอซีซ่า วิกตอร์บาลเดส เออ ไอ้นั่นจะมี Puncher โอเค ทีนี้มาดูลูกศรเกมบุกครับ นี่ฮะ เกมบุกเป็นอย่างนี้ เกมรับเป็นอย่างนี้ แท็กติกที่ผมใช้นะ แท็กติกที่ใช้จะเป็นอันนี้อันเดียวเลย เจ็ดเก้าหกเก้า ความจริงคนที่แนะนำแผนนี้ผมมาเขาก็แนะนำแท็กติกเหมือนกัน แต่ว่าผมก็ไม่ได้ใช้ตัวเลขเดียวกับเขา แต่ว่าใช้ลักษณะเดียวกัน แล้วก็เกมรับผมจะใช้ในรูปแบบของผมเอง นี่ฮะ รูปแบบของผมจะใช้อย่างนี้ อ่า ความเร็วเกมก็ข้างบน เจ็ดสิบเก้า เอ่อ เจ็ดสิบเก้า หกเก้า แน่นอนครับว่าเล่นเปิดโหม่งคุณต้องความเร็วเกมประมาณนี้ เพราะว่าเปิดโหม่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแบบจากการสวนกลับนะ เน้นการสวนกลับเป็น เป็นส่วนใหญ่ มันถึงจะเปิดโหม่งได้ดี อ่ะ เกมรุกเป็นแบบส่งบอลเสี่ยงฮะ ส่งบอลเสี่ยงเพื่อให้นักเตะมันวิ่งหาช่อง จ่ายไปจุดนัดพบอะไรอย่างนี้ เปิดบอล สี่สิบเก้า ลูกผสมครับ ก็มีสั้นมียาว เข้าทำเก้า เพื่อให้มันวิ่งหาช่องกันหน่อย อ่ะ เอ่อ ยืนตำแหน่งตามแผนทั้งหมด เกมรับเป็นแบบอิสระ เกมรับแนวโน้มของทีม ผมปรับไว้ต่ำสุดเลย เพราะว่าถ้าปรับสูงหลังจะลอย หลังจะลอยแล้ว แน่นอนครับ บรรลัยแน่นอน เพราะว่ามันเป็นเกมเร็วนะ เกมเร็วจะ จะไปปรับสูงไม่ได้ครับ มันจะ ถ้าเกิดมันวิ่งเติมกันอุตลุดเนี่ย เจ๊งนะฮะ กองหลังเจ๊งจริงๆครับ อ่า ทีนี้ไปดู เอ ไอ มา เอ ไอ ผมก็ไม่ได้ปรับอะไรมากมายเลยนะ นี่ครับ ไม่ได้ปรับอะไรมากมายคืออย่างนี้ อันนี้ผมมาลองใช้ Airball Only แล้วก็นักเตะเปลี่ยนตัวเองเนี่ยปานกลาง อ่า ปานกลาง ก็ ถามถึงความต่างมันไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ท่านผู้ชม แต่ว่ามันจะไม่เปลี่ยนตัวมั่ว มันจะไม่เปลี่ยนมั่วให้ ก็ยังดีครับ ยังดี แต่ปกติผมก็ใช้เป็นออโต้ทั้งหมดแหละ Airball Only อะไรก็ไม่ค่อยได้ปรับหรอก ก็เอาเป็นว่า ตอนนี้ใช้แบบนี้แล้วกัน อืม ก็ไม่มีอะไรแล้วมั้ง หมดแล้วแหละ ไม่มีอะไรแล้วแหละ ยังไงเดี๋ยว ถ้าผมมีแผนดีๆอีก เดี๋ยวผมจะเอามาแจก <laughs> โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะฮะ อ่า เล่นเกมอย่างมีความสุขครับ ไปแล้วฮะ อ้าว ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็แชร์แผนแบ่งกันดู โอเคครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ